สวัสดีค่ะ น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วค่ะ จ้าไปเบิ่งกันเลยค่ะว่ามื้อนี้แม่น้องวุ้นสิพามาเฮ็ดอีหยังจ้า ไปเบิ่งกันเลยค่ะ จ้าสำหรับเมนูมื้อนี้ที่แม่น้องวุ้นเฮ็ดแม่น้องวุ้นสิเฮ็ด ผัดพริกแกงเนื้อใส่มะเขือนะคะนี่ค่ะแม่น้องวุ้นเตรียมเครื่องไว้หมดแล้วเด้อค่ะมะเขือแม่น้องวุ้นกับผ้าแช่น้ำเกลือไว้เรียบร้อยแล้ว เนื้อกะหั่นไว้แล้วพริกแกงกันเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะใบบักกูด กับไข่เจียวเด้อค่ะมื้อนี้ เมนูวันนี้นะคะมีไข่เจียว ผัดเครื่องแกงใส่มะเขือจ้า เป็นผัดเครื่องแกงหรือว่าแกงพะแนงแกงเผ็ดก็ได้แล้วจ้ะแกงเผ็ดเนื้อใส่มะเขือ จ้ะ แม่น้องวุ้นก็เตรียม เครื่องปรุงเตรียมหยังไว้ทุกอย่างแล้วเด้อค่ะนี่น้ำมันหอยผงชูรสซอสฟ้าเขียว ผงปรุงรสแล้วก็ น้ำตาลนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวแม่น้องวุ้นก็หุงไว้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยเนาะค่ะเนาะว่าเฮ็ดเรียบร้อยแล้วหน้าตาสิออกมาเป็นแบบใดค่ะสำหรับ แกงพะแนงเนื้อหรือผัดพริกแกงเนื้อเอิ้นหลายๆแนวเลยจ้ะผัดเครื่องแกงเนื้อแล้วแต่ไผสิเอิ้นว่าจังไดล่ะจ้ะเฮ็ดออกเฮ็ดออกมาแล้วมันก็สิเป็นหน้าตาแบบใดจังมาเบิ่งกันได้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่น้องวุ้นตีไข่จะเฮาสิเจียวไข่ทอดค่ะเนาะ ไข่เจียวแม่น้องวุ้นก็ปรุงไว้เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ ใส่ผงชูรสรสดีแล้วก็ยอดเหยาะซอสฟ้าเขียวนิดนึงแล้วค่ะไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยจ้า จ้าแม่น้องวุ้นก็ได้ตั้งน้ำมันไว้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ตั้งน้ำมันไว้เรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิมาเจียวไข่กันเลยนะจ้าเนาะ น้ำมันก็สิฮ้อนได้ที่แล้วล่ะค่ะเฮาก็สิมาเทไข่ลงเลยเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะไข่ของเฮา ทดสอบน้ำมันก่อนนะจ๊ะ โอเคจ้ะได้แล้วค่ะเทไข่ลงเลยค่ะ ทอดง่ายๆจ้ะไข่เจียว กลับด้านได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้แหละค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะไข่เจียวแม่น้องวุ้น เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จ้าหน้าตาก็จะมาประมาณนี้แหละจ้ะ ได้แล้วเราก็สิมาตักสินใส่จานเลยเนาะค่ะเนาะ ให้น้ำมันไหลออกนิดนึงจ้าเดี๋ยวมันสิอมน้ำมันเนาะ นี่ค่ะไข่เจียวฟูๆจ้าไข่เจียวแม่น้องวุ้นนะจ้า เรียบร้อยแล้วจ้านี่ค่ะ จ้ามาเบิ่งเมนูต่อไปกันเลยเนาะค่ะเนาะ เมนูต่อไปค่ะ จ้าเมนูต่อไปก็สิ ผัดพริกแกงเนื้อหรือว่าแกงเผ็ดเนื้อก็ได้เด้อจ้า ตั้งกระทะคือเก่าละจ้ะ จ้าตั้งกระทะเรียบร้อยแล้วแม่น้องวุ้นก็สิเอากระเทียมลงผัดเด้อจ้ะ กระเทียมกับพริกแกงลงผัดก่อนนะคะ ผัดให้พริกแกงกับกระเทียมหอมก่อนนะคะ หยอดน้ำมันจักหน่อยค่ะ เอาเนื้อลงจ้ะเนื้อลงผัดเลยค่ะ จ้า ผัดเนื้อให้สุกด้วยค่ะ แกงเผ็ดเนื้อใส่มะเขือนะคะ ผัดจนกว่าเนื้อสิสุกแล้วค่ะ ขออภัยด้วยค่ะ กินแห้ง จ้า เนื้อก็เริ่มสุกแล้วเด้อค่ะ แม่จงวุ่นกับสิหยอดน้ำลงจักน้อยนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ เนื้อสุกแล้วเฮาก็สิใส่นี่ค่ะมะเขือมะเขือบักแข้งนะคะแม่น้องวุ้นหั่นแช่น้ำเกลือแล้วก็เด็ดขวนไว้เรียบร้อยแล้ว ลงเลยค่ะ แม่น้องวุ้นลืมเอากะทิพัดใส่เนื้อได้แม่สิแม่น้องวุ้นสิเทกะทิลงที่หลังเลยจ้ะแม่น้องวุ้นลืม ใส่กะทิจ้ะ นี่ค่ะเฮาก็สิรอให้มะเขือสุกแล้วเฮาก็สิมาปรุงกันเลยค่ะ แกงเผ็ดเนื้อใส่มะเขือผัดพริกแกงเนื้อใส่มะเขือ เอิ้นได้หลายอย่างนะจ๊ะแล้วแต่ไผสิเอิ้นเนาะ เฮ็ดกินกับข้าวเจ้าก็ต้องให้มันมีน้ำนิดนึงล่ะค่ะ จ้าก็สิออกมาหน้าตาประมาณนี้นะจ๊ะเดี๋ยวเฮารอให้มะเขือสุกแล้วเฮาจังสิมาปรุงกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ปิดฝาไว้จักหน่อยเนาะค่ะให้บักเขือสุกเราจังมาปรุงกันจ้า จ้า จ้าเฮาก็มาเบิ่งกันเลยค่ะว่าบักเขือมันสุกไปเนาะจ้าเนาะ โอ้ นี่ค่ะได้ที่แล้ว บักเขือก็สุกแล้วเด้อค่ะบัดนี้เฮาก็สิมาปรุงกันเลยเนาะค่ะเนาะ มาปรุงกันเลยจ้า รสดีค่ะ ผงนัวล่ะจ้า ชูรสจ้า น้ำตาลจ้า น้ำมันหอยจ้า ซอสฝาเขียวจ้ะ ข้นจ้ะ น้ำมันแห้งเราก็เอาน้ำหยอดนิดนึงนะค่ะ น้ำหยอดนิดนึง จ้า แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเผ็ดมะเขือใส่เนื้อหรือว่า ผัดเครื่องแกงมะเขือค่ะ เดี๋ยวมาซิมกันเลยเนาะค่ะเนาะ ว่ามันสิแซ่บบ่ จ้าเฮามาซิมเบิ่งรสชาติมันเลยเนาะค่ะเนาะ นัวได้ที่แล้วค่ะแต่ว่าขาดน้ำขาดหวานนิดนึงเดี๋ยวเฮาใส่น้ำตาลอีกนิดนึงเนาะค่ะ คนค่ะ ซิมอีกจักรอบนั่นค่ะเนาะ โอเคค่ะ โอเคได้แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วเฮาก็สิใส่ใบบักกูดกับบักพริกที่เฮาหั่นไว้แต่งหน้าให้มันสวยงามเนาะค่ะเนาะใบบักกูดมันก็สิเฮ็ดให้หอมเนาะจ้ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คนเลยค่ะ แค่นี้ละค่ะเรียบร้อยแล้วเป็นจังไดค่ะน่ากินบ่ ผัดเครื่องแกงมะเขือของแม่น้องวุ้น นี่ค่ะ เป็นจังไดค่ะ เผ็ดมากเข้มข้นมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันเลยเนาะค่ะเนาะ ปิดแก๊สเลยค่ะ จ้าเฮาก็สิมาตักใส่ถ้วยกันเลยเนาะค่ะเนาะ หน้าตาก็สิออกมาหน้าตาก็สิออกมาแบบนี้ล่ะค่ะน่ากินบ่ค่ะ ผัดเครื่องแกงใส่มะเขือหรือว่าแกงพะแนงเนื้อ เอิ้นได้หลายอย่างนะคะ ค่ะ ค่ะหน้าตาก็สิออกมาแบบนี้เด้อค่ะ นี่ค่ะ ผัดเครื่องแกงเนื้อใส่มะเขือค่ะ นี่ค่ะหน้าตาของผัดเครื่องแกงเนื้อใส่มะเขือค่ะลองเฮ็ดกินได้เด้อค่ะสำหรับเมนูมื้อนี้ของเราก็สิมีผัดเครื่องแกงเนื้อใส่มะเขือ ไข่เจียวฟูๆ ที่ขาดบ่ได้จ้ะข้าวสวยฮ้อนๆค่ะ จ้าสำหรับมื้อนี้เมนูของเราก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเรา ไปกินกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่น้องวุ้นก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องแม่น้องวุ้นด้วยนะคะน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะ ค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบายค่ะ